เมืองของฉันมี ไอ คิว รวมแค่ หนึ่งพัน ไอ คิว ทุกคนในประเทศจึงต้องแบ่ง ไอ คิว กันใช้ โชคดีของฉันที่มี ไอ คิว สูงเป็นอันดับต้นๆของประเทศ นี่นาย กินยาไม่ได้นะ เดี๋ยวท้องเสีย นี่นายไม่มี ไอ คิว เลยเหรอ น่าสงสารจัง เดี๋ยวฉันโอน ไอ คิว ให้นะ
เฮ้ย นี่ผมเป็นคนเหรอวะเนี่ย ผมนึกว่าผมเป็นแพะภูเขาเพศผู้มาโดยตลอดอะ <laughs> ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณจากใจจริงๆ
อะ ต้องยืนอีกท่านึง
ทางนี้เหรอ
นี่กูโอน ไอ คิว ให้น้อยไปเหรอวะ เกิดการโจรกรรมที่นี่ มีคนขโมย ไอ คิว พวกเขา หลัง อะไรนะ หลัง ข้างหลัง ฉันเกาให้ ข้าง หลัง หลังข้าง ข้างหลัง
สวัสดีครับ
ไม่คิดเลยว่าคน ไอ คิว สองร้อยห้าสิบจะโดนจับได้โง่ๆแบบนี้
นี่แกขโมย ไอ คิว ของทุกคนหมดเลยเหรอ
ผู้คนล้วนต่างโง่เขลาไม่คู่ควรแก่ปัญญา หยุด เดี๋ยวพ่อจัดการเอง
คุณคุยกับใครอ่ะ
สมองที่พัฒนาถึงขีดสุด ทำให้ฉันคุยกับธรรมชาติได้ เพราะฉันคือบิดาแห่งมนุษยชาติ
เรียกตัวเองว่าบิดา แต่ศรีธัญญาเรียกคนไข้
ไปเลย กลับไปรอพ่อที่บ้าน เดี๋ยวพ่อจัดการเอง จบกันแค่นี้แหละ
เฮ้ย เอามือถือฉันมานะ
เฮ้ย ทำไมคิวเหลือร้อยหกสิบ แล้วอีกเก้าสิบ แกไปซ่อนไว้ที่ไหน
นายแพ้ภูเขา
พอได้นิวช่วยไว้แท้ๆ ฉันถึงได้รู้ว่าแกเคยขโมยไอคิวฉันไป <laughs> นิว ผมจะช่วยคุณเอง
กินหญ้าก็ดีอยู่แล้ว วอนหาเซียนไม่เข้าเรื่อง เดี๋ยวธรรมชาติจะลงโทษแกเอง
เฮ้ย เฮ้ย
โคตรกระจอก ตอนนี้ฉันเป็นแพะเพศผู้ เดินขึ้นภูเขา ยังยากกว่านี้อีก เสร็จฉันล่ะ แกจบแห่แน่
ไอ้โง่ นั่นมันมือถือของนิว เสร็จกูแน่ มึงเตรียมตัวกลับไปเป็นแพะภูเขาได้เลย เฮ้ย แล้วมือถือฉันล่ะ
ก็อยู่กับฉันไง ระหว่างที่ชุลมุนกันน่ะ ฉันก็แอบหยิบโทรศัพท์ของนายมา
ไม่ เป็นไปไม่ได้อ่ะ
สองหัว
สองหัว ดีกว่าหัวเดียวเสมอ
ดีกว่าหัวเดียวเสมอ
ไม่นะ ไอคิวของฉัน ไม่นะ ไม่ ฉันจะรับเลี้ยงเขา ไว้เป็นแฟนภูเขาเฝ้าบ้าน
อ้าว ไปแจก ไอ คิว มาเป็นไงบ้าง
ได้ครบแล้วล่ะ แบ่งให้เท่าๆกัน
แล้วเรื่องบาสอะเราควรเอาไงดี เราควรบอกเขาดีป่าวว่า ให้เลิกแทะโซฟา
ไม่ต้องหรอก ถ้าเขาหิวให้เขาแทะไปเถอะ เออแฟรงค์ขอบคุณที่ช่วยไว้นะ ไม่งั้นเขาแย่แน่ๆ ภาษาอะไรอ่ะ
อ๋อ ภาษาแพะภูเขาเพศผู้อะ
แปลว่า
แปลว่าผมชอบคุณ
ว้าว โอ้ my god